สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมข่าวสารของทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมสภาพปัญหาที่น้ำกัดเซาะตลิ่งนะครับของสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอบ้านฉางเรานะครับนั่นก็คือหาดพยูนนะครับแล้วก็ ตลอดจนถึงหาดน้ำรินนะครับนี่แหละครับด้านหลังนะครับก็เป็นปัญหาธรรมชาตินะครับที่น้ำทะเลนะครับได้กัดเซาะชายฝั่งนะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับทางเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับนำโดยท่านกำนันสุชินภูริรันนะครับก็กำลังนะครับประสานกับทางหน่วยงานราชการนะครับเพื่อนะครับมาแก้ไขปัญหาที่เร่งด่วนในขณะนี้นะครับและเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไป นะครับ สัมภาษณ์ท่านนายกสุชินภูริรันนะครับในเรื่องของปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งนะครับในขณะนี้นะครับ
แขกก็ไม่ค่อยจะมาท่องเที่ยวเพราะว่าหาดมันไม่สวยเลย
เออหาดไม่สวยเลย
พอบอกดูแล้วมันไม่ดีขึ้น
อยากจะให้
อยากจะให้มันปรับปรุงให้มันดี
มันกลับมาเหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิม วัดมาเขาบอกโหหาดไม่สวยเลยก็ไม่น่าเที่ยวหน้า นั่งหน้าอะไร เขาบอกงี้
ถ้ามันกลับมาสวยงามมันก็
ถ้าสวยงามคนจะอาจจะมาเยอะ
อาจจะมาเยอะ
เพราะว่าหาดมันสะสวยใช่ไหมล่ะก็ยังมีคนมา
เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านฉาง
ใช่เพราะที่นี่มันสวยด้วยเพราะว่าวิวสวยอะไรสวยถ้าว่าหาดดีก็มีคนเยอะ
มันพังมาตั้งแต่ยาวมาตั้งแต่หาดเก่าจนหาดน้ำรินเลยใช่ไหม
ก็ ตั้งมาหน้าศาลต้องเตี่ยมาเลย
หน้าศาลเตี่ยมาเลย
ค่ะ
แล้วหาดน้ำรินก็พัง
หาดนั้นมีกระพัง
หาดน้ำรินก็พัง
พังนิดหน่อยแต่ว่าหาดเนี่ยพังเยอะ
และผมก็มานั่งอยู่ณที่ทำงานของท่านนายกสุชิน พูนหิรัญนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับผู้ที่ทุ่มเทนะครับผู้ที่ทำงานนะครับแล้วก็เพื่อที่จะปรับปรุงหาดอันสวยงามของอำเภอบ้านฉางของเราให้กลับมาคืนสู่นะครับสภาวะปกติสวัสดีครับท่านนายกสุชินพู
ครับสวัสดีครับครับ
นหิรัญนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวนำไปเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอบ้านฉางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหาดพยูนใหม่นะครับหาดน้ำรินนะครับก็กำลังประสบปัญหาที่ น้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งอยู่ในขณะนี้นะครับและท่านนายกสุชินนะครับกำลังจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ
ครับเรื่องนี้เราได้ ทำโครงการเข้าแผน ในเขตควบคุมมลพิษนะของ ตำบลบ้านฉาง
ครับ
ซึ่งทางศาลปกครอง ได้ประกาศนะให้พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นที่ เขตควบคุมมลพิษ
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยได้นำเสนอแผนตัวนี้ให้ทาง กรมควบคุมมลพิษนะซึ่งจะมีงบประมาณมาเยียวยา
ครับ
แก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของขยะเรื่องบำบัดน้ำเสียอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือว่า ผมในฐานะผู้บริหารเทศบาล ตำบลบ้านฉางเนี่ยต้องดูแลเรื่องนี้
ครับ
สำหรับเรื่องด่วนตอนนี้ก็คือการจะแก้ไขปัญหา ผลกระทบด้านน้ำกัดเซาะชายหาดชายฝั่งของหาดพยูนหาดน้ำรินเนี่ย ก็ได้ทำการเสนอของงบประมาณนะฮะ จากงบอุดหนุนจากส่วนกลางนะฮะ
ครับ
ในงบ เขตควบคุมมลพิษนะฮะ โดยถือว่าอะไรเนี้ยเป็นเรื่องที่วิกฤตมากนะฮะ
ครับวิกฤตครับ
ต้น ชายหาดของเราเนี่ย เราได้ปลูกต้นไม้นะฮะเพื่อเป็นร่มเงาให้กับผู้ที่มาพักผ่อนในพื้นที่หาดพยูนหาดน้ำรินเนี่ย
ครับ
เป็นต้นสนเราปลูกมาหลายๆสิบปีเนี่ย
ครับก็
มันเริ่มเสียหายมาตั้งแต่ปี หลังปี50มาเนี่ยมันกัดเซาะมาตลอดแต่ว่าเริ่มรุนแรงหนักก็เมื่อต้นปี56นะครับเดือนมกราถึงบัดนี้ เข้ามาหลายเม็ดนะ
ครับ
ถนนหนทางที่ทางททท.นะได้มา ปรับปรุงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยใช้งบประมาณเนี่ยทั้งหมด11 ล้านมาทำไว้เนี่ย เป็นศาลาพักผ่อน ชายหาด เป็นถนนเลียบชายหาดด้านหาดเลยนะฮะให้คนเดินออกกำลังกาย
ครับ ครับ
อย่างสวยงามที่ทำไว้แล้วก็มีดอกเห็ดนะครับที่พัก ผ่อนนั่งพักผ่อนเวลาคนมาเที่ยวพักผ่อนนี่แหละ
ตอนนี้ก็หายไปเยอะ
ก็ตอนนี้เราได้แก้ปัญหาโดยที่ทำโครงการไปแล้วก็ ทางสำนัก นายกนะ ได้เห็นความสำคัญตัวนี้นะฮะก็ได้ ทำโครงการของงบประมาณไป50 ล้าน
ครับ
มาทำเขื่อนกันคลื่นนะ
ครับ
เขื่อนกันคลื่นของเรานี่เราทำบนบกนะฮะทำที่ชายหาด ไม่ได้ทำไปในน้ำ
ครับ
เพื่อแก้ปัญหาหาดที่เสียหายเนี่ยคืนมานะครับทีนี้การจะทำ ตรงนี้ทางรัฐทาง โครงการเนี่ยเขาก็รับเงื่อนไขไปแล้วนะรับว่าจะเอางบประมาณ50
ครับ
ล้านมาเยียวยาแต่ในเงื่อนไขของเขาเนี่ย คือระยะทางเราทำ1,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยไอ้1,000 กว่าเมตรนะฮะ
สั้นไป
1,000 กว่าเมตรเนี่ยมันต้องทำ EA
ครับ
เพราะมันเกิน200 เมตร
ครับ
เราจะต้อง ทำ EA มติครม.ก็ได้จัดงบทำ EA มาให้เรา3 ล้านกว่าบาทประมาณ3 ล้าน 5ขณะนี้เราดำเนินการมาปีฝ่าแล้วนะที่ทำ
ครับ
EA เนี่ยโดย จ้างบริษัทที่ปรึกษาโดยม.เกษตรนะฮะ
ครับ
วิทยาลัยเกษตร มาดำเนินการ ทำผลวิจัย EIA เพื่อหาผลเกี่ยวกับผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับทำไปแล้ว
ทำไปแล้วโดยผ่านประชาคมของ ชาวบ้านนะฮะแถวที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ประชาชนใกล้เคียงเนี่ย
ครับ ครับ
ว่า
เห็นชอบ
เราจะต้องแก้ไขเห็นชอบเพื่อว่าจะแก้ไขปัญหาแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยให้
ให้กลับขึ้นมาที่สวยงาม
กลับสภาพคืนมา ให้เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
แต่ขณะนี้ ทางม.เกษตรได้ทำแล้วนี้ก็ติดอยู่ที่ตรงเรื่องไปที่สผ.
ครับ
ทางงานสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ครับทำตามขั้นตอนแล้ว
ตามขั้นตอนแต่ว่าทางสผ.ก็ยังติดขัดอะไรในหน่วยงานของสผ.เนี่ยนะ ยังไม่ออกอนุญาตให้เราดำเนินการได้ งบประมาณที่เราขอการงบโครงการไว้ในปี56ก็ตัดไปแล้วเพราะว่า EA เราไม่เสร็จก็คงจะต้อง
ครับ ต้องทำเริ่มทำใหม่
ทำใหม่ในฐานะผมเองเป็นนักทำงานเรื่องนี้อยู่นะในพื้นที่เนี่ย เขตควบคุมมลพิษเนี่ยก็เลย ทางสผ.ได้มาดูงานทั้งที่6ตำบลเราเนี่ยนะ
ครับ
เรา1 ใน 6 ที่ประกาศเขตควบคุมมลพิษ
1 ใน 6 ที่ครับ ครับ
คณะกรรมาธิการ ภาคอุตสาหกรรมในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาดูหน้างานเลยดูสภาพพื้นที่ของเราเนี่ย ปรากฏว่ามาตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ให้เยียวยาเกี่ยวกับผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย 4,000 กว่าล้านเนี่ย โครงการที่ทำเสนอไปเนี่ยได้ทำอะไรบ้างแล้วของเราก็ได้เรื่องประปาอย่างหนึ่งละ
ครับ
ขยายเขตประปาในอำเภอบ้านฉางทั้งหมด
ครับ
แต่ ผลกระทบวิกรรม เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังไม่ผ่านสผ.นะอันนี้ต้องทำแต่ประปานั้นเราไม่ต้องทำเราได้งบประมาณมาในการและขยายเขต
ครับต้อง
ที่ผ่านมานะฮะ70 กว่าล้าน
ครับ
แต่ตอนนี้ที่เหตุที่ขัดข้องเกี่ยวกับเรื่อง เราจะมาได้งบ50 ล้านในการ พัฒนาไอ้ทำเขื่อนกันขึ้นเนี่ยเพราะติดขัดเรื่องสผ.อยู่นะผมเองก็ได้เข้าโดนได้
ครับ
เชิญจากประธานกรรมาธิการเนี่ยไปประชุมอยู่2 ครั้ง ที่รัฐสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับใช่ครับ
ว่าจะไปติดตามผลเรื่องนี้ เราก็ติดขัดเรื่องสผ.ที่ยังไม่ออกใบอนุญาตให้เรามาดำเนินการได้งบประมาณก็เลยต้องรอต่อไป
ครับนี่แหละครับท่านนายกสุชินภูนิรันดร์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับผู้ที่ทุ่มเททั้งแรงกายนะครับและแรงใจนะครับเพื่อแก้ปัญหาต่างๆในเขตเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับเพื่อให้นะครับกลับมาคืนสู่สภาพ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะครับของอำเภอบ้านฉางของเรานะครับยังไงแล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกสุชินภูนิรันดร์นะครับที่มาให้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาในเรื่องของน้ำประปานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาในเรื่องของขยะมลพิษนะครับที่ทางเทศบาลตำบลบ้านฉางกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับนี่แหละครับท่านผู้นำที่ดีของเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับท่านนายกสุชินภูนิรันดร์นะครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกสุชินมาณที่นี้อีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณครับ ครับธปนวัฒน์ถ่ายภาพเมธานีโด่งดังรายงานขอบคุณครับ